การเลือกระหว่างการรัน เอ ไอ บนเครื่องของตัวเอง หรือว่าจ่ายค่าบริการรายเดือนเพื่อใช้บน Cloud เนี่ยเป็นเรื่องที่หลายคนกำลังตัดสินใจกันอยู่ใช่ไหมครับ ในบทวิเคราะห์นี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่าแบบไหนมันคุ้มค่ากว่ากันแน่ โดยเราจะอิงจากการทดลองจริงที่ให้ผลลัพธ์ออกมาน่าสนใจมากๆเลยครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขกันก่อนเลย สมมุติฐานแรกเนี่ย มันฟังดูสมเหตุสมผลมากเลยนะครับ คือถ้าเรามองง่ายๆเลยการซื้อ MacBook Pro รุ่นท็อปสุดไปเลยเนี่ย จ่ายไปก้อนเดียว สี่พันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ จบ แต่พอไปเทียบกับการสมัครใช้ เอ ไอ ระดับโปรที่เดือนละร้อยดอลลาร์ พอลองคูณดูยาวๆ ห้า ปี อ้าว กลายเป็น หกพัน ดอลลาร์ซะงั้น พอเห็นแบบนี้ แวบแรกก็ต้องคิดว่า เออ ซื้อเครื่องเองมันถูกกว่าเห็นเห็นๆเลยนี่นา แต่จุดที่น่าสนใจที่สุดมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ข้อสรุปที่ได้เนี่ยมันกลับสวนทางกับที่เราคิดไว้ตอนแรกเลย เพราะผู้ทำการทดลองเขาฟันธงเลยว่าสำหรับการทำงานที่จริงจังระดับมืออาชีพแล้ว สมมุติฐานที่ว่าซื้อเครื่องเองคุ้มกว่าเนี่ยมันผิดครับคำนี้คำเดียวทำให้เราต้องมาคิดต่อเลยว่า เอ๊ะ แล้วทำไมการคำนวณที่ดูตรงไปตรงมาแบบนั้น ถึงใช้ไม่ได้กับสถานการณ์จริงล่ะ และนี่ก็คือคำอธิบายครับ แนวคิดหลักที่ทำให้สมมุติฐานแรกมันพังลงมาก็คือสิ่งที่เรียกว่า ช่องว่าง สิบเปอร์เซ็นต์สุดท้าย มันหมายความว่าแบบนี้ครับ คือถึงแม้ว่า เอ ไอ ที่รันบนเครื่องเราเนี่ย จะทำงานทั่วไปได้ดีมาก อาจจะทำได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของงานทั้งหมดเลยก็ได้ แต่ใน สิบเปอร์เซ็นต์สุดท้าย ซึ่งเป็นงานที่มันยากๆ ซับซ้อน ต้องใช้การคิดวิเคราะห์เยอะๆ ประสิทธิภาพของมันจะตกลงไปเยอะมากเมื่อเทียบกับโมเดลบน Cloud ครับ แผนภูมินี้ช่วยให้เราเห็นภาพได้ชัดขึ้นเยอะเลยครับ จะเห็นว่าถ้าเป็นงานทั่ว ๆ ไปนะ ช่องว่างระหว่าง local กับ Cloud เอ ไอ เนี่ยมีไม่มากนัก แต่พอเป็นงานที่ซับซ้อนปุ๊บ โอ้โห ช่องว่างมันถ่างออกไปแบบชัดเจนเลย ไอ้ส่วนต่าง สิบเปอร์เซ็นต์ที่ว่าเนี่ยเลยไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยนะครับ เพราะมันส่งผลโดยตรงกับทั้งคุณภาพ แล้วก็ความเร็วของงานระดับมืออาชีพเลย เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันต่อถึงเบื้องหลังของไอ้เจ้าช่องว่างประสิทธิภาพที่ว่านี้กัน ว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่ เพราะนอกจากเรื่องเงินแล้วเนี่ย มันยังมีอุปสรรคทางเทคนิคสำคัญสำคัญอีก สอง อย่างเลยที่คนใช้ Local เอ ไอ ต้องเจอ ปัญหาแรกเลยก็คือเรื่องการจัดการหน่วยความจำหรือว่าแรมนี่แหละครับ คือต่อให้เรามีแรมเยอะมากๆ สมมติว่า ร้อยยี่สิบแปด จิกเลยนะ มันก็อาจจะไม่พออยู่ดีครับทำไมล่ะ เพราะว่าแรมไม่ได้ใช้แค่โหลดตัวโมเดล เอ ไอ อย่างเดียวนะครับ แต่มันต้องกันพื้นที่ไว้สำหรับเก็บบริบทของงานที่เราทำอยู่ด้วย ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราทำงานกับโปรเจกต์โค้ดที่มันใหญ่มากๆ ข้อมูลโค้ดทั้งหมดเนี่ยมันต้องถูกยัดเข้าไปในแรมด้วย เพื่อให้ เอ ไอ มันเห็นภาพรวมของงานเรา ทีนี้พอแรมมันเริ่มจะเต็ม ทางออกก็คือต้องไปลดคุณภาพโมเดลลง ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า quantization ซึ่งก็คือการบีบอัดโมเดลให้เล็กลงนั่นแหละครับ แต่มันก็ต้องแลกมากับความแม่นยำที่ลดลงไปตรงๆเลย ส่วนความท้าทายที่ สอง ก็คือ เรื่องความพร้อมของเครื่องมือต่างๆ ครับ พูดกันตามตรงก็คือ ในตอนเนี้ยระบบนิเวศของซอฟต์แวร์ที่ใช้รัน เอ ไอ ในเครื่องเราเองเนี่ย มันยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นมาก ๆ ครับ ยังไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วก็ได้ไม่ได้ใช้งานง่ายเท่าที่ควร คำเปรียบเทียบนี้ ผมว่ามันเห็นภาพชัดเจนสุด ๆ เลยครับ คือการใช้เครื่องมือสำหรับ Local A I ในตอนนี้นะ มันให้ความรู้สึกเหมือนตอนใช้ Linux Desktop ยุคแรก ๆ เลย ที่ผู้ใช้ต้องเสียเวลาไปกับการปรับแต่งตั้งค่าระบบเยอะมาก ๆ ซึ่งเวลาพวกนั้นน่ะ จริง ๆ แล้วเราควรจะเอาไปใช้ทำงานจริง ๆ มากกว่า ถึงแม้ว่า Local A I จะมีข้อจำกัดอยู่บ้างในงานระดับสูง แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีประโยชน์เลยนะครับ ในทางกลับกันเลย มันมีบางสถานการณ์ที่ Local A I ไม่ใช่แค่เป็นทางเลือก แต่เป็นทางออกที่ดีที่สุดด้วยซ้ำ เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง สาม กรณีหลักๆ ที่ Local A I เป็นคำตอบที่ดีที่สุด ก็คือ หนึ่ง. สำหรับองค์กรที่มีนโยบายความปลอดภัยข้อมูลที่เข้มงวดมากๆ ชนิดที่ว่าข้อมูลห้ามออกจากบริษัทเด็ดขาด สอง. ก็คือความสามารถในการทำงานได้โดยไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ต อันนี้เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องเดินทางบ่อยๆ หรือทำงานในที่ที่เน็ตไม่ดี และ สาม. คือการใช้เป็นกลยุทธ์แบบผสมผสานค่ะ คือใช้ Local A I จัดการงานง่ายๆ ไปก่อนเพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วค่อยสลับไปใช้ Cloud A I สำหรับงานที่ต้องการประสิทธิภาพสูงจริง ๆ สไลด์นี้ชวนให้เรามองคำว่า ความคุ้มค่าในอีกมุมหนึ่งนะครับ คือการเทียบกันระหว่างต้นทุนที่เป็นตัวเงิน กับต้นทุนที่เป็นเวลา ลองคิดดูนะครับสำหรับวิศวกรที่ค่าตัวสูงๆ การประหยัดเงิน ร้อย ดอลลาร์ต่อเดือน แต่ต้องแลกมากับการเสียเวลาหลายชั่วโมงไปกับการตั้งค่า แก้ปัญหาระบบ มองในภาพรวมแล้ว มันอาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนที่ไม่คุ้มค่าซะเลยก็ได้ เอาละครับ เพื่อให้เราเห็นภาพรวมของข้อดีข้อเสียทั้งหมดนี้แบบชัดๆ เลยนะ จะขอสรุปด้วยการเปรียบเทียบที่น่าสนใจมากๆ อันหนึ่งครับ การพยายามจะใช้ Local A I เพื่อทำงานทุกๆ อย่างในตอนนี้นะครับ มันเปรียบได้กับการที่เราตัดสินใจสร้างโรงไฟฟ้า ใช้เองที่บ้านเลย เพื่อหวังจะประหยัดค่าไฟรายเดือน ซึ่งในทางทฤษฎีแล้วมันก็ทำได้นะครับ แต่มันก็มีข้อดีข้อเสียที่ต้องคิดให้รอบคอบเหมือนกัน การเปรียบเทียบนี้อธิบายได้แบบนี้ครับ การสร้างโรงไฟฟ้าเองเนี่ย มันมีต้นทุนเริ่มต้นที่สูงมาก แล้วก็ต้องคอยดูแลบำรุงรักษาอยู่เรื่อยๆ ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็เหมือนกับการซื้อฮาร์ดแวร์แพงๆ แล้วก็ต้องเสียเวลามาตั้งค่าระบบนั่นแหละ แต่ข้อดีก็คือเราควบคุมทุกอย่างได้เองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยังมีไฟใช้ถึงแม้ว่าระบบไฟหลักจะล่ม ซึ่งก็เปรียบได้กับเรื่องความเป็นส่วนตัวและความสามารถในการทำงานออฟไลน์นั่นเอง แต่สุดท้ายแล้วกำลังการผลิตของโรงไฟฟ้าในบ้านเรา มันก็อาจจะไม่พอสำหรับเครื่องจักรที่ต้องใช้ไฟเยอะๆ ซึ่งก็เหมือนกับข้อจำกัดของ Local A I ในการรับมือกับงานที่ซับซ้อนมากๆ นั่นเองครับ สุดท้ายนี้ ตารางนี้ก็สรุปทุกประเด็นที่เราคุยกันมาทั้งหมดครับ จะเห็นได้เลยว่าการตัดสินใจเลือกระหว่าง Local A I กับ Cloud Subscription เนี่ย มันไม่มีคำตอบที่ถูกที่สุดสำหรับทุกคน แต่มันขึ้นอยู่กับลักษณะของงาน โครงสร้างต้นทุนที่เรายอมรับได้ และความท้าทายที่เราพร้อมจะเจอมากกว่า ถ้างานเน้นเรื่องความเป็นส่วนตัวมาก ๆ หรือต้องทำงานออฟไลน์บ่อยๆ Local A I ก็คือคำตอบครับ แต่ถ้าต้องการประสิทธิภาพสูงสุดในการทำงานที่ซับซ้อน ในปัจจุบันนี้ Cloud Subscription ก็ยังคงเป็นตัวเลือกที่ให้ความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์มากกว่าครับ